ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 8 ตุลาคม 2565 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวตมากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะ ทารณะมันดนะ วิภูสนทานา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตาม พระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ผู้ทรงมีพระมหากรุณาอันยิ่งใหญ่ บำเพ็ญบุพจริยาอันสูงสุด สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมสัพพัญญุตญาณอันเป็นเหตุเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ทั้งปวงมาจนถึงพวกเราทั้งหลายค่ะ เราจึงควรสำนึกอย่างยิ่ง ในมหากรุณาธิคุณอันหาประมาณมิได้และเมื่อฟังพระสัทธรรมแล้วควรน้อมที่จะระลึกตรึกตรองอันเป็นการเพิ่มพูนในสมาธิฐิ เพื่อก้าวให้ถึงมรรคสมาธิฐินะคะซึ่งแน่นอนว่าการใส่ใจพิจารณาใคร่ครวญอย่างต่อเนื่องนั่นละค่ะจึงจะเป็นปัจจัยมิใช่ฟังแล้วมีแต่ความเพลินความสุขแต่เพียงอย่างเดียว การศึกษาพระสัทธรรมนั้นหากไม่ประกอบด้วยปัญญาแล้วย่อมไม่สามารถจะมีโอกาสเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้นะคะเราจะฟังมากมายเพียงไรก็ตามเพราะพระสัทธรรมนั้นเป็นอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาซึ่งปัญญาปกตินั้นก็เป็นเพียงแค่เป็นไปในกุศลกรรมบทด้านพื้นฐานแต่ปัญญาที่เข้าถึงมรรคผลนิพพานนั้นเป็นปัญญาที่ประกอบด้วยความรู้ถูกเห็นถูกในเรื่องของการศึกษาในรูปธรรมและนามธรรมพร้อมเหตุปัจจัย ปฏิบัติตามธรรมเหล่านั้นให้ถูกต้องถูกตรงค่ะซึ่งจะมีขั้นตอนต่างๆอย่างละเอียดในการพิจารณาพระธรรมเหล่านั้นแต่จะขาดสมิได้ก็คือ ต้องมีศีลเป็นเครื่องรองรับสมถะและวิปัสสนานั้นจะต้องควบคู่กันไปสมถะ ก็คือความตั้งมั่นแห่งจิตระดับอย่างน้อยคณิกะสมาธิที่มีกำลังกล้าออกจากอุปจารสมาธิค่ะก็ขอเน้นว่าไม่ใช่คณิกะที่เป็นไปในจิตทุกดวงนะคะค่ะเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราต้องใส่ใจคิดตามและไม่ได้คิดหวังว่าการเจริญสมถะเพื่อความสงบสุขแต่เพียงอย่างเดียว ที่สำคัญคือไม่เพลินอยู่ในความสงบและความสุขแต่เพื่อก้าวไปสู่การเจริญวิปัสสนาที่มีปัญญาศึกษาพระสัทธรรมไว้ดีแล้วนะคะ ขณะนี้เรากำลังศึกษาในสัพพัตกกรรมฐานในหัวข้ออาสวะที่จะพึงละได้ด้วยการบรรเทากันอยู่ค่ะ ขณะนี้มาศึกษาในฤทธิ์10ประการซึ่งในพระพุทธศาสนานั้นเป้าหมายหลักก็คือเพื่อเข้าไปสู่การพิจารณาธรรมะเพื่อความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันที่ประกอบด้วยความสุขนะคะและหัวข้อที่กำลังศึกษากันอยู่ในอิทธิฤทธิ์ข้อที่5ค่ะสมาธิวิภาราอิทธิซึ่งได้กล่าวกันไปแล้วตั้งแต่เรื่องของพระสารีบุตรเรื่องของพระสัญชีวเถระ เป้าหมายในหัวข้อนี้เพื่อให้เห็นว่าฤทธิ์เหล่านี้มีผลป้องกัน ให้รูปขันธ์และปัจจัยสี่ทั้งหลายนั้นเป็นไปตามปกติไม่ถูกทำลายด้วยวิโรธิปัจจัยคือปัจจัยภายนอกนะคะ ซึ่งมีตัวอย่างเหล่านี้ที่เราจะเห็นได้ชัดว่าไม่ว่าจะเป็นภิกษุและอุบาสกอุบาสิกานั้น ผู้ที่เข้าถึงความเป็นพระอริยะอย่างต่ำสุดก็คือพระโสดาบันไปจนถึงความเป็นพระอรหันต์ค่ะ ขณะนี้ก็จะมาศึกษาต่อนะคะในอุบาสิกาที่ชื่อว่านางอุตราอุบาสิกาซึ่งจริงๆแล้วก็มีข้อสรุปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองว่า หากท่านเหล่านี้มีฤทธิ์คือมีเมตตาฌานบ้างมีการเข้าสมาบัติต่างๆรวมถึงนิโรธาสมาบัตินั้นก็สามารถที่จะป้องกันตนเองจากเหตุปัจจัยภายนอกเช่นน้ำมันที่เดือดพล่านราดรถลงมาก็ไม่ได้รับอันตราย ซึ่งเป็นอานิสงส์ในหัวข้อที่กล่าวอยู่นี้แต่ก็อยากจะอัญเชิญในหมวดพระธรรมเหล่านี้มาร่วมกันศึกษาค่ะเพราะในกลุ่มของเรานั้นมีหลากหลายตั้งแต่ไม่เคยรู้เรื่องราวพระสูตรเหล่านี้ก็จะได้ฟังพระสูตรเหล่านี้ไปด้วยกันนะคะพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวันทรงทำภัตกิจในเรือนของนางอุตราแล้วทรงปรารภอุบาสิกาชื่ออุตราตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าอโกเทนะชิเนโกทังเป็นต้น เรื่องราวก็กล่าวตั้งแต่บิดานะคะคือนายปุณณะ ซึ่งเป็นคนยากจนต้องรับจ้างสุมนะเศรษฐี ในอนุบุพพิกถานะคะก็คือเรื่องที่ว่าด้วยทานศีลสังสักขะใช่ไหมคะอาทินวะและก็เนกขมะซึ่งพระบรมศาสดานั้นจะต้องตรัสเรื่องราวของพระธรรมห้าหมวดเหล่านี้ให้อุบาสกอุบาสิกามีจิตอ่อนโยนเพื่อจะรองรับพระธรรมอันยิ่งใหญ่คืออริยสัจสี่แทงตลอดเพื่อเป็นปัจจัยแก่มรรคผลนิพพานค่ะ ในเรื่องนี้มีดังต่อไปนี้ได้ยินว่าคนขัดสนชื่อปุณณะอาศัยสุมนเศรษฐีรับจ้างเลี้ยงชีพอยู่ในกรุงราชคฤห์ในเรือนของเขามีคนสองคนเท่านั้นคือภรรยาของเขาคนหนึ่งธิดาชื่อนางอุตราคนหนึ่งต่อมาวันหนึ่งพวกราชบุรุษทำการโฆษณาในกรุงราชคฤห์ว่าชาวพระนครพึงเล่นนักษัตรกันตลอด7 วันสุมนะเศรษฐีได้ยินคำโฆษณานั้นแล้วจึงเรียกนายปุณณะ ผู้มาแต่เช้าตรู่กล่าวว่า พ่อปริชนของฉันประสงค์จะเล่นนักษัตรกันแกจะเล่นนักษัตรกับเขาหรือว่าอยากทำการรับจ้างเราก็คืออยากทำโอทีไหมอยากทำงานนอกเวลาหรือจะไปเล่นกับเขาด้วยนายปุณณะกล่าวว่านายชื่อว่าการเล่นนักษัตรย่อมเป็นของพวกท่านผู้มีทรัพย์ ก็ในเรือนของผมแม้ข้าวสารจะต้มข้าวต้มเพื่อรับประทานในวันพรุ่งนี้ก็ไม่มีผมจะต้องการอะไรด้วยนักษัตรเราผมได้โคแล้วก็จะไปไถนาสุมนาเศรษฐีถ้าเช่นนั้นแกจงรับโคไปเถิดเขารับโคตัวทรงกำลังและไถแล้วพูดกับภรรยาว่านางผู้เจริญชาวพระนครเล่นนักษัตรกันฉันต้องไปทำการรับจ้างเพราะความที่เราเป็นคนจนวันนี้เจ้าพึงต้มผักสัก2 เท่าแล้วนำพัดไปให้เราก่อนแล้วจึงได้ไปนาพระสารีบุตรเถระไปสงเคราะห์นายปุณณะในการนั้นพระสารีบุตรเถระเข้านิโรธสมาบัติตลอด7 วันแล้วในวันนั้นออกแล้วตรวจดูว่าวันนี้เราควรจะทำความสงเคราะห์แก่ใครหนอแล เห็นนายปุณณะซึ่งเข้าไปในข่ายคือญาณของตนแล้วจึงตรวจดูว่านายปุณณะนี้มีศรัทธาหรือหนอเขาจักอาจทำการสงเคราะห์แก่เราหรือไม่ทราบความที่เขามีศรัทธามีความสามารถจะทำการสงเคราะห์ได้และเขาจะได้รับสมบัติใหญ่เพราะบุญนั้นเป็นปัจจัยแล้วจึงถือบาตรและจีวรไปยังที่ไถนาของเขาได้ยืนแลดูพุ่มไม้ที่ริมบ่อเห็นฤทธิ์อันประเสริฐของบุคคลผู้ได้ตรัสรู้สามารถเข้านิโรธาสมาบัติแล้วออกมาสามารถพิจารณารู้ใจของบุคคลทั้งหลายที่ท่านเหล่านั้นจะเกื้อกูลรวมทั้งสามารถหยั่งลงไปในใจเขาด้วยว่าเขาจะอนุเคราะห์ท่านหรือไม่ด้วยนะคะ เห็นแล้วยังคะว่ามีอยู่ศาสนาเดียวจริงๆที่เรานั้นได้มีโอกาสมากระทำกิจในพระพุทธศาสนาซึ่งประเสริฐแท้นะคะไม่มีอะไรเจือปน มีแต่การกระทำกิจให้ผู้อื่นได้รับประโยชน์สุขอย่างสูงสุดแม้ทั้งในปัจจุบันในอนาคตและถึงที่สุดแห่งความพ้นทุกข์นะคะ นายปุณณะเห็นพระเถระแล้วจึงวางไถไหว้พระเถระด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้วคิดว่าพระเถระคงจะต้องการไม้สีฟันจึงได้ทำไม้สีฟันให้เป็นกัปปิยะถวาย เรารู้จักไม้สีฟันแล้วใช่ไหมคะก็คือไม้ข่อยที่ตัดมีความยาวพอเหมาะ ลำดับนั้นพระเถระได้นำเอาบาตรและผ้ากรองน้ำออกมาให้เขา เขาคิดว่าพระเถระจะมีความต้องการด้วยน้ำดื่มจึงถือเอาบาตรและผ้ากรองน้ำนั้นแล้วได้กรองน้ำดื่มถวายคนฉลาดนะคะไม่ต้องถามอะไรมากเห็นอาการกิริยาก็สามารถระลึกได้ว่ากุศลเหล่าใดที่ตนควรกระทำและเนื่องจากว่าขณะนั้นเป็นภาวะที่บุญกำลังจะให้ผลเต็มที่แก่เขา จากบุญเก่าในอดีตรวมทั้งบุญใหม่ที่เกื้อกูลต่อบุญเก่าเหล่านั้นเป็นปัจจัยจะให้ผลในวันนี้แล้วนะคะเพราะเราต้องทราบก่อนนะคะหากภิกษุใดเข้านิโรธาสมาบัติแล้ว เมื่อออกจากสมาบัติเราได้มีโอกาสถวายปัจจัยสี่จะเป็นข้าวน้ำแปรงสีฟันยาสีฟันหรืออุปกรณ์เกื้อกูลต่อสรีระให้ดำรงต่อไปได้อย่างเป็นสุขของท่านเหล่านั้นก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรานั้นได้รับผลในกุศลเหล่านั้นไม่เกินภายใน7วันค่ะนี้คือคุณของนิโรธาสมาบัตินะคะแล้วทำไมการถวายอาหารจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะท่านเข้านิโรธาสมาบัติไม่ได้รับอาหารเลยเป็นเวลา7วันเพราะฉะนั้นการถวายอาหารจึงเป็นการให้ชีวิตซึ่งท่านเหล่านั้นเป็นผู้มีคุณมากนะคะเกื้อกูลต่อผู้อื่นด้วยประโยชน์ทั้ง3ประการดังที่กล่าวแล้ว คือประโยชน์ในโลกนี้โลกหน้าและประโยชน์อันสูงสุดได้ค่ะ ด้วยเหตุนั้นผลที่เกิดขึ้นจึงให้ผลไม่เกิน7วันนะคะ พระเถระคิดว่านายปุณณานี้อยู่เรือนหลังท้ายของชนเหล่าอื่นถ้าเราจะไปสู่ประตูเรือนของเขาภรรยาของนายปุณณานี้จะไม่ได้เห็นเราเราจะอยู่ณที่นี้แหละจนกว่าภรรยาของเขาจะเดินทางนำพัดมาให้เขาพระเถระได้ยังเวลาให้ล่วงไปเล็กน้อยณที่นั้นเองทราบความที่ภรรยาของนายปุณณานั้นขึ้นสู่ทางแล้วจึงเดินมุ่งหน้าไปภายในพระนคร เพื่อให้เขาได้พบเจอนั่นเองนะคะเพื่อจะได้อนุเคราะห์เขาเหล่านั้นให้พ้นจากทุกข์ในโลกนี้คือความยากจนข้นแค้นค่ะ ซึ่งเหตุเก่าในอดีตที่เขาทำเอาไว้ต้องเหมาะกันด้วยนะคะท่านได้พิจารณารู้แล้ว ภรรยานายปุณณะถวายภัตแก่พระเถระ นางพบพระเถระในระหว่างทางแล้วคิดว่า บางคราวเมื่อมีไทยธรรม เราก็ไม่พบพระผู้เป็นเจ้า บางคราวเมื่อเราพบพระผู้เป็นเจ้าไทยธรรมก็ไม่มี ก็วันนี้เราได้พบพระผู้เป็นเจ้าแล้ว ทั้งไทยธรรมก็มีอยู่ พระผู้เป็นเจ้าจักทำความอนุเคราะห์แก่เรา หรือหนอแล ปัญญาของท่านทั้งคู่นั้นเนี่ย มีความฉลาดมากนะคะ พิจารณาใคร่ครวญ รอบเลยนะคะ ไม่หวั่นไหวว่าสามีจะดุด่าอย่างไรนะคะ แต่คิดถึงทุกโทษของความจน และขณะที่จะกระทำกุศลใช่ไหมคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดังที่นางคิดในใจนั่นล่ะค่ะว่า บางขณะก็ไม่มีปัจจัย บางขณะมีปัจจัยบ้าง แต่ก็ไม่มีปฏิคาหกคือผู้รับ ขณะนี้พร้อมมูลแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องทำกุศลนั้นล่ะ เพื่อเป็นปัจจัยแห่งบุญให้เกิดสุขประโยชน์ในโลกนี้และโลกหน้า รวมทั้งประโยชน์สูงสุด ซึ่งนางก็ไม่รู้หรอกว่านั้นจะเป็นปัจจัยแห่งความสุข อันรุ่งเรืองสำหรับนางและครอบครัวค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ เขาหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ